สั่งฟ้านี่อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับจากอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร นี่ก็ไปซ้อมอยู่ที่ค่ายทอทีปกรณ์นะฮะ ต่อสายพริ้วครับที่กรุงเทพนี้เองนะครับ ก็ถือว่าเป็นมวยที่ไม่ธรรมดาครับสำหรับรายนี้ครับ กรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวทีกรรมการกฤษดาพลเตอร์ หรือว่าแสนเก่งกีฬาสปอร์ตครับ
ก็สิงห์เพชร ก็มา เข้าเวรแทนแวววาวนะเพื่อร่วมค่าย
ครับ
ก็ไม่สมบูรณ์ก็เลยถอนไป สิงห์เพชรก็ซ้อมรอรายการมาตลอด
อ่า
วันนี้ก็มาปะทะกับสั่งฟ้านะครับ คู่นี้เพชรยินดีส่งเข้าประกวดนะครับ ขอบคุณเพชรยินดีครับวันนี้ มาร่วมสร้างสีสันนะฮะเป็นมวย
ใช่แล้วครับ
การกุศลนะครับ
นั่นแหละฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเซเนานะครับหรือว่าเสียบอสลูกชายคนเก่งนะฮะนะ
ครับ
ขอบคุณน้ำใจครับที่ มอบให้กับวงการมวยครับ
และไม่เคยชกกันมาก่อนด้วยนะเป็นการเจอกันครั้งแรกครับ ขวาด้วยกัน
อืมเรายังจะเหลือมวยอีกคู่หนึ่งนะครับคู่เอกนำรายการนะครับ เป็นคู่ปิดท้ายรายการที่หลายคนนั้นอยากจะดูเหลือเกินครับสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเจอกับสุภชัยเล็กเน่งซับใหญ่ครับล้างตากันอีกครั้งหนึ่งครับมวยคู่นี้ เกมยังอยู่ในช่วงของยกที่หนึ่งนะครับ
ชิงจังหวะกันครับ ดูทางอ่านเกมอ่านใจกัน นิดนึงครับ เพราะว่าสู้กัน ห้ายกครับ ถ้าสามยกเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> ยกได้นี่ซัดกันเลย <laughs> ครับ
<laughs> นักมวยที่ทำหน้าที่ได้ ยอดเยี่ยมในวันนี้นะครับเรามีถ้วยรางวัลมอบให้นะครับจากท่านพินิจจารุสมบัติครับ อดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับมอบให้ สำหรับถ้วยของนักมวยยอดเยี่ยมในวันนี้ครับ จะเป็นใครครับ เรามีคณะกรรมการในการที่จะพิจารณาอยู่นะฮะ
ครับ ปลายยกครับปลายยก ยืนเรียกว่าใกล้ๆกันนะครับกลางเวที หมดยกที่หนึ่ง
ก็มาร่วมชมมวยนัดการกุศลในครั้งนี้กันนะครับเอาละครับตามกันต่อครับยกนี้ยกที่สองครับท่านผู้ชม ฝ่ายแดงสิงห์เพชร บ.รุ่งโรจน์ฝ่ายน้ำเงินสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิม
สิงห์เพชรนี่มีไข่มุกดำ สิทธโอพี่แบน
โอ้โห
มาเป็นพี่เลี้ยง
ฮะ
ตอนนี้มาเป็นเรียกว่าเทรนเนอร์อยู่ที่ค่ายมวยวอวังพรมครับ
ครับ
ค่ายมวยอยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม นะด้านล่างก็มีเอลิฟเนียซาวน่าในคุมอยู่ด้วยครับ
นะฮะ แหมพูดถึงซิดโอสมัยก่อนนี่ถึงซีโอเลยนะ
<laughs> โอ้ใช่ฮะมวยมวยดังเยอะมากก็นี่แหละเกิดจากเวทีลุมพินีฮะทีมงานของสิทธโอ
ซีโอบุรีรัมย์
ครับ พวกพลังพลเป็นไงพลังพลเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
เตะไฟแลบเลยอ่ะเล็กพริกขี้หนูครับ
นั่นแหละครับ
อ่ะ
อือเอาโอ้โห
อ่าแล้ว
หมัดเมื่อสักครู่นี้ของสั่งฟ้า อ้าว
<laughs> เข้มข้นนะยกนี้นะเริ่มเริ่มเข้มแล้วเริ่มเข้มแล้ว
อ่า ลุ้นนับลุ้นน็อกกันหน่อย
ครับ ค่อยๆเบียดเข้าหานะครับสั่งฟ้า อือหือ แต่แบบว่าเน้นไปที่ล่างครับเจาะยาง
อ่า ทำไงทำไงขยับขยับแม่ขยับแล้วยังไม่ออก เงื้อง่าราคาแพง สิงห์เพชรนี่ยังตั้งรับแบบรัดกุมนะครับอ้าว รับอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องออกอาวุธด้วยครับสิงห์เพชร
อืมซ้ายหน้าของสั่งฟ้าครับ ซ้ายแล้วครับเข็นเข็นมาไม่ได้ครับ ยกขา ลงก่อนเอ้าขยับบ้างครับ ในแล้วในแล้ว ดูเพลงเข่าของทั้งคู่ครับ
อื
โอ้โห
อ
ฟันศอกระยะประชิด นี่ไม่โดนนะครับ เอ้าเหน็บขวาไป จับคอ
แหมแค่ เอาเอายังไงหมายฟันศอกเมื่อสักครู่นี้แค่เฉียวๆก็เสียวได้
<laughs> แม่ลูกจากนี่เข่ายัดไส้ของสิงห์เพชร
เดินครับเดินกดดันคู่ต่อสู้สั่งฟ้า อ่า ขยับขยับเข้ามาหมัดยังไม่ถึง ต้องให้ใกล้กว่านี้นิดนึง
สั่งฟ้านี่ต่อยไปแกก็ยิ้มไปครับมั่นใจ
<laughs>
สิงห์เพชรนิ่งมากครับนิ่งอ้าว จะขยับบ้างครับสิงห์เพชร ยกสองเหลืออีกครึ่งนาทีครับ กลางเวที ขยับอีกครับหมัดซ้ายเฉียวไป
ได้แค่เฉียว ออกแข้งขวามาทีหนึ่ง แต่สิงห์เพชรนี่ รับมากไปหรือเปล่าครับ อ้าวแทง เอาละครับเริ่มที่จะ รับตีได้ ยังไม่ต่อเนื่องครับ หมดยก
เขาก็ช่วยอยู่แล้วฮะแล้วก็เสริมเข้าไปอีกครับพี่แบน
นั่นแหละครับ
ให้ทุกคนมีกำลังใจในการทำหน้าที่เพื่อปกป้องอธิปไตยครับ
นั่นแหละครับคนไทยต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเกิดที่ภาคไหนก็ตามทีครับยามที่ประเทศชาติมีภัยเราต้องช่วยเหลือกันครับ
ครับ ใช่ครับน้ำใจจาก แนวหลังสู่แนวหน้าครับ
นั่นแหละครับ
เอาละครับลุ้นกันต่อยกที่สาม แดงสิงห์เพชรน้ำเงิน สั่งฟ้า อ้าวเร็วขึ้นแล้วครับ ยกนี้โอ้โหเตะขวาเฉียวหน้าไปคืนด้วยขวามาโยนครับ <laughs> แต่ตัวเองเสียหลักครับ โยนแทงโยนแทง
อ่า ยกนี้สังเกตให้ดีนะครับว่าสิงห์เพชรไม่ถอยมากแล้วนะครับเดินเข้าหาแล้วนะครับ หลังจากสองยกที่ผ่านมาดูว่าจะสงวนท่าทีตั้งรับเยอะเกินไปยกนี้ออกมาเดินลุยครับยัดเข่าไปทีหนึ่ง เสียบเข้าไปครับ เริ่มที่จะเปิดเกมบุกมากขึ้นมันต้องอย่างนี้ครับ
ครับขยันขึ้นครับนักมวยออกอาวุธแล้วมันจะ เรียกว่าคนดูก็จะชอบนะครับเกมมันจะเดือดครับมวยออกอาวุธ ขอให้ออกอาวุธนะครับ บนเวทีนี้ใส่กันเลยครับ ทำได้ทำเลยครับ
นั่น
ทุกวินาทีมีค่า
นั่นแหละครับเพราะคะแนนนี่ออกทุกยกนะฮะอย่างที่เลซ่าไปแล้วนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ นักมวยรู้เทรนเนอร์ หัวหน้าคณะผู้จัดการรู้แล้วครับเพราะว่า กรรมการได้ชี้แจงไปก่อนหน้าที่จะทำการแข่งขัน
นะฮะ นั่นครับชกแบบไหนถึงคะแนนจะมานี่เขาต้องรู้นักมวยรู้ดีนะฮะแต่ว่าจะทำได้หรือเปล่า
ครับ ใช่ อย่างไหนถูกกติกาอย่างไหนผิดกติกานี่นักมวยรู้แล้วครับทราบแล้ว
เออ ครับ โอ้โห
โอ้โห <laughs> สั่งฟ้าเดินบ้างครับ เดินบ้างครับขึ้นเข่าเข่ามาคืนอ้าว เบียดอีก ขวาของสิงห์เพชรสั่งฟ้าต่อยขวาเข้าในตีเป็นไงครับตีได้ไหม
อืม
อ่าสิงห์เพชรตั้งกำแพงคาไว้ครับ
อ่า เกมยังเปิดอยู่นะครับท่านผู้ชมครับโอ้ขวายาวมาลูกนี้ขวามาอีกทีหนึ่งครับโอ้โหสั่งฟ้า โดนโต้คืนครับเอาคืนบ้างเหมือนกันครับ สิงห์เพชรอ้าว
นี่ยกนี้นี่อาวุธที่จะ หลากหลายขึ้นแล้วก็เน้นๆเลยฮะเน้นคุณภาพมากขึ้นครับยกสาม ซ้ายหน้าขยับสิงห์เพชรเสียบเข่าจะโดนหักลงไป โอ้อาวุธไวมากครับ เดินอีกอ้าว เตะขวาติดบังสิงห์เพชรบุกขวาของสั่งฟ้าขวาอีกทีนึงครับสั่งฟ้าสิงห์เพชรเสียบเข่าวงในปลายยกที่สามครับ
โอ้โหเกมนี่เปิดมากขึ้นกว่าเดิมนะครับท่านผู้ชมมันต้องอย่างนี้นะครับ มาทางด้านของ สั่งฟ้าครับชกด้วยความมั่นใจเอาละครับหมดยกที่สาม ครับผม เอาละครับยกต่อไปครับ ให้น้ำให้ท่ากันเรียบร้อยครับออกมาลุยยกที่สี่ครับท่านผู้ชมครับ น่าจะ เข้มข้นเร้าใจมากขึ้นกว่าเดิมออกมานี่ปล่อยตัวออกมาเน้นเข่าในสู้กันเลย
สิงห์เพชรนี่เปิดเกมครับ ลุ้นใน สั่งฟ้า ตั้งรับ สิงห์เพชรขึ้นเข่าสั่งฟ้าก็ตีหักครับบิดออกไป โอ้โหเสียงเชียร์ยังดังกึกก้องนะครับ อือหือครับลูกชุดของสิงห์เพชรบุก ตะลุยหนักขึ้นนะครับ สั่งฟ้าก็ตั้งรับครับโต้ตลอดครับ
โอ้โหเอาไหนตอนไหนท่านผู้ชมกรรมการแยกออกมา โอ้โหถึงตอนนี้นี่ ไม่รู้จะให้คะแนนกันยังไงครับเอาเดินเข้ามาครับ สิงห์เพชร โดนเททิ้งลงไปเลยครับต่างฟ้า ยังยิ้มได้นะ
ใช่ครับอารมณ์ดีครับสั่งฟ้า
<laughs>
อ้าวบุกอีกครับสิงห์เพชรเตะขวาแทงซ้ายสั่งฟ้าฟัด ในแลกกันเป็นไงครับ กรรมการ แกะมา แยกอ้าวลุยกันต่อลุยกันต่อครับ เวลายังมีขวาของสั่งฟ้า
นี่ครับล็อกในสู้สู้นายครับสั่งฟ้าสู้นายอ้าวมาสิงห์เพชรก็ใช่ย่อยครับเอาคืนเหมือนกัน โอ้โหรูปเกมนี่สูสีจริงๆ
แม่ถึงตรงนี้ครับถึงตรงนี้ครับ ยังใส่กันสุดมัน พลิกลงไปครับแม่ ขาเชือกเลยครับ โอ้โหเอาขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ สิงห์เพชร หนักขึ้นครับเดินหนักขึ้น เดินเร็วขึ้นหมัดครับเข้าไหม ไม่เข้าครับเฉียวเอาอุ้มไปอุ้มไป ติดเชือกติดเชือก โอ้โหครับ ซ้ายเอ้า เทลงไปบ้างครับโอ้โห
<laughs> โอ้ครับ สนุกครับมวยคู่นี้ครับเดินมาอีกแล้วครับ สิงห์เพชร อือหือดันล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่เลย เกมในยกที่สี่ปลายยกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ สิงห์เพชรยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหา ขยับขยับเล็งเล็งเล็งเงื้อง่ายอย่างเดียวไม่พอโอ้โหนี่ครับ แข้งขวาออกไปทีหนึ่งตามด้วยหมัดเมื่อสักครู่นี้
ปลายยกครับช่วงปลายยก อ้าวเดินจี้ติดเลยครับสิงห์เพชร ใครจะได้ครับ ดีดซ้ายดีดขวาครับโอ้โห
อือหือ
ขวาตูมเลยครับแม่ แต่ละพับเข่าไว้เอาล็อกล่างล็อกล่างล็อกล่าง
แหวกขวาออกได้สวยครับเมื่อสักครู่นี้ของสิงห์เพชรทำได้ดี
หมดยกที่สี่
แล้วก็สิงห์เพชรเอานะฮะยกสุดท้ายอีกสามนาทีครับวัดใจกันหน่อย
เอาละครับปล่อยตัวแล้วครับ อีกสามนาที นี่ครับขวามาขวาคืน สิงห์เพชร เบียด ขวาสั่งฟ้าขวาสิงห์เพชรมีหมัดเสริม เอาละครับ
อ่าดู
สั่งฟ้าเน้นเน้นเกมรับครับพี่แบน
อ่านั่นนะสิทำแล้ววนออกข้างครับไม่ปะทะด้วย ชกฉาบฉวยแล้วครับเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะโดนฟัดใน สิงห์เพชรต้องฟัดให้ติดบี้ให้ติดเลยครับอ้าว หนีได้หนีไปโดนโอ้โหเตะแล้วจับเททิ้งเลย
เทกระจาดเทกระจาด <laughs> เอาละครับ ก็ยังเดินครับสิงห์เพชร
ขยับขยับเข้าหาสิงห์เพชรมาแข้งขวามาทีหนึ่งมาทีหนึ่งได้ไปสองแข้งแล้ว
เอาละครับ
พอไหมยังไม่พออีกสักหน่อย
ที่มุม ที่มุมของสิงห์เพชร
โอ้โหอ้อ
โอ้ยครับ มั่นใจเลยครับพี่แบน
แม่ ลูกนี้แม้ว่าจะไม่มีนับนะครับท่านผู้ชมครับ
เออ
อ่าแต่ดูให้ดีครับ แล้ว
สิงห์เพชรไม่เข้าแล้วครับ
แล้วไม่มีอาการด้วยนะอ่าเมื่อสักครู่นี้อ่ะจะว่าไปแล้ว
เออ
แต่ก็มั่นใจแล้วนะ สิงห์เพชรมั่นใจ
ไม่เวลาเหลืออีกนาทีครึ่งครับ
เอออย่าเพิ่งรีบ เต้น เอออีกสักหน่อยอีกสักหน่อยอีกสักหน่อยอ้าวมา มันต้องอย่างนี้สิเออ
เอาเข้ามาบอมเข่าครับเข้ามาขึ้นเข่า
โอ้โห
สั่งฟ้า
นี่นะครับ โอ้โหครับ
ที่
ชุดนี้นี่โอ้โหน่าจะมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิม
<laughs> เวลายังมีนะครับเวลาเหลืออีกหนึ่งนาที จะเข้ากันไหมครับ
เออเอาเซเอาเซ
เนี่ย เอาละครับสั่งฟ้าเข้านะครับ สั่งฟ้าเข้า สิงห์เพชรเนี่ยไม่เข้าอยู่แล้วนะครับดูแล้ว
อ่า
สั่งฟ้าเข้าครับแต่ซ้ายติดบัง ขยับขยับหาจังหวะอยู่ครับสั่งฟ้า
นะครับ
ซ้ายครับมาเป็นมวยซ้ายครับท้ายเกม
มั่นใจแล้วครับมั่นใจทั้งคู่ถึงตอนนี้ท่านผู้ชม
ด้านล่างต่างฝ่ายต่างโบกไม่ให้เข้านะครับ
<laughs>
นักมวยก็มอง
โอ้โห
พี่เลี้ยงนิดนึงเอาไงดีนะพี่เลี้ยงไม่ให้เข้าแล้วครับนักมวยไม่เข้าแล้วครับ
มา แต่แต่ก็เห็นใจนะครับเพราะว่ายกที่ผ่านมานี่ใส่อาวุธเรียกว่าบู๊กันมาโดยตลอดเลยทีเดียวครับ
แบบนี้อยู่ที่กรรมการแล้ว
อ่า
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างมั่นใจ โอ้โหครับจบแล้วครับ หมดยกสุดท้ายโอ้โห เดี๋ยวรอกรรมการครับ จะไปทางไหนครับ
อ่านะครับ กรรมการกฤษดาพลเตอร์ครับรับใบคะแนนจากกรรมการทั้งสามท่านนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านที่หนึ่งท่านที่สอง ท่านที่สามนะครับ ก่อนที่จะ มาที่ อาจารย์ธนงพุ่มพานิชนะครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับท่านผู้ชม มุมน้ำเงินนะ ครับ
And your winner by way of decision สั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิม.